โอเค สวัสดีค่ะ เอ่อ นี่จะเป็นคลิปแรกนะคะที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์การใช้ชีวิตเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศ เอ่อ เขาจะใช้คำว่าไงดีอะ เราอะชื่อดิว เป็นอดีตนักศึกษาดีกว่า เพราะว่ามันผ่านมาหลายปีแล้ว เอ่อ หลักสูตรของเราเนี่ย มันจะเป็นหลักสูตร สามบวกหนึ่ง สาม คือเรียน สาม ปีที่ประเทศไทย แล้วก็อีก หนึ่ง ปีที่ เอ่อ ประเทศ เอ่อ ต่างประเทศนะ ซึ่งดิวเนี่ยลงเรียนหลักสูตรวิชาเวียดนามและการสื่อสารมาที่ เอ่อ ของมหาวิทยาลัย ตึ๊ดๆๆๆ ขอไม่เอ่ยนาม เพราะว่าไม่ได้ขอเขาไว้นะคะ ก็เราเรียนเนี่ยจะมาพูดแค่ เอ่อ ประสบการณ์ที่ไปอยู่ที่นั่น ความสนุก ความแบบ ยังไงดีอะ ไปอยู่นั่นคือมันมีความสุขตลอด คือเราแฮปปี้มาก ในขณะที่เราอาจจะไม่แบบภาษาอะไรวะ เราไม่รู้เรื่อง เราแบบไปเจอนั่นก็คือไปนับหนึ่งใหม่หมดเลยนะ แล้วจะมาพูดคุยเกี่ยวกับความเป็นอยู่ การกินที่นั่นนะคะ ในช่องช่องนี้อาจจะ อืม ผิดพลาดหรือบางอย่างข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อน เพราะว่ามันผ่านกาลเวลามานานแล้ว ก็ขออภัยในเรื่องข้อมูล แล้วก็ เอ่อ ภาษาที่อาจจะไม่ถูกจริตหรือภาษาอาจจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่เก่ง ไม่ได้เก่งภาษา ไม่ ภาษาเวียด ภาษาที่เราเรียนจบมาก็ไม่เก่ง ภาษาไทยเองก็ไม่เก่ง ไม่เก่งแม้กระทั่งเขียนหรือพูดหรือใช้คำก็ไม่เก่งเลย ก็ขอโทษไว้ก่อน แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการชมประสบการณ์ชีวิตของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ